ได้เอาไปยาวแก
ทุกคนจะมีอันนี้ก็จะมีลาบ เนื้อควายนะคะ โอ้โหสีสันไม่เหมือนอันนั้นเลยไม่เหมือนเนื้อหมูเลยเนาะ โอ้เหนียวเหนียว ผักที่ได้ ขันอีกอ่ะ ผักไงนึงก็
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องบัวพองในบ้านนะคะ ก็คือแบบ ท้องฟ้าครึ้มๆแบบนี้เหมือนฝนตกนะคะ ก็เลยจะไม่ไปไหนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมี เหมือนที่บ้านก็จะทำเหมือนลาบวัวเอ้ยลาบเนื้อควายนะคะ ก็เลยจะมาถ่ายทำให้พี่ FC ได้ดูกันว่าลาบที่เชียงตุงทำเหมือนที่เมืองไทยไหม <laughs> เหมือนอีสานเหรอที่เขากินลาบแบบ ดิบๆอ่ะแต่ไม่กล้ากินนะคะ วันนี้เราจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนก็จะอยู่บ้าน บรรยากาศอบอุ่น หนาวหนาว <laughs> อบอุ่นอะไรหนาวหนาวอยู่ตอนนี้นะคะ เมื่อวานก็จะประมาณ13 องศานะคะ ที่เชียงตุงก็ตอนนี้ ก็ประมาณกี่องศาไม่รู้นะคะ ก็จะหนาวมากเมื่อวานลมมาฟิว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 นะคะ ในวันนี้ก็หนาว แต่เหมยไม่มีแต่ฝนจะตกนะคะ ไปดูกันเลยนะคะทุกคน นี่คือเนื้อควายนะคะ ต้มนะคะทุกคนดูสิ <laughs> หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ พี่เก๋อมาแขนนะทุกคน แต่ทางไทยน่าจะไม่มีนะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรน้องยังไม่รู้จักเลยถามใครใครก็ไม่รู้นะ เนี่ย
มาบ้างนี่เด้
เขาเรียกว่าหลอกอะไรอ่ะ
กินแต่ก็ไปเพราะกันนั้นจะมีวันนี้
จะออกกลิ่นหอมหอมเนาะเอาใส่ลาบแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
เพื่อมันบ่หันใส่ของที่เขา
นี่ตำพริกก็จะมีพริกแล้วก็อันนี้แล้วก็เกลือผงชูรส
ฮะ
จะหอมหอมจะทำลาบ เนื้อควายนั่นเองนะคะ
วันนี้เนาะ วันนี้ก็มา
นี่คือข้าวโพด ใส่ข้าวโพด
โอ้เนาะ
ปะ
โอ้นายเนี่ยใช่เฮ้ยไม่ใช่เด้ออ๋อ
อ๋อที่พันอันป๋าเอ้ยไม่ใช่ที่พันพักนะ
กาจับกัน อืมกัน จับกันเลยสินะ
เนี่ยจะใส่ผักชีฝรั่งด้วยนะ
เฮ้ยว่ามาแล้ว กินไหน เฮือนเนาะปั่นมาไหน ไทยปันไทยปันไหนอ๋อเรื่องหนังจากเกิดปันมีพวกเราปันมีเกี้ยวแดงปันรถของรถ อ้าวจะมีจื้อมาเลยทิ้งใส่จื้อมาเลยทิ้งจ้า
ว้าว
ไว้ที่ไหนดู ไว้ที่ไหนดูไว้ใส่จาน
เดี๋ยวที่ชวนเทียนกันเนี่ยอะไรเปลี่ยนว่าไปต้องมาฮีโร่
ถ้าของเปลี่ยนถ้าเอาเราสักไปนี่
เอาละเดี๋ยวมาชื่นมาที่นี่วันเลยแต่สัมโทรมาว่ะท้องสมา โอ้ไปถาโทรมาไอ้ว่ะมือไก่ปันที่เอาซ้ำหน่อยมาเรียนอะไรไอ้ว่ะ ที่นู่นหนาในเขาเนี่ย
ไม่มีแรงพอนะที่จะนวดให้ละเอียดได้ ต้องเปลี่ยนคุณป้า นี่คือแค่ผักนะยังไม่ใส่เนื้อเลยแต่เนื้อเราสับๆมันละเอียดแล้ว
ทีกันหมดกับผู้สารเรียกมากับ
โอ้โห
เอาให้เจ้าก็
น่ากิน
เอาให้เจ้าก็ ที่นั่นเนาะที่ตักแกงตัก
ใส่อะ
แก
ตังที่กินเขาเอาเขาลงมา
ที่เนื้อ ควายนะ
เขาโหช่วยนั่นเนอะเป็นช่วยอามแกใส่มือสา ที่โบหนุ่ม
ขี้วัวเอ้ยขี้ควาย
ที่ควายควายหนุ่ม
<laughs> ขี้ก็กินนะคนเรา
ก็ขำ
ใส่เสียเนาะมันจะซ่ามันเป็นห่วงมากขนาดนั้นนะใส่เสียได้เพราะมันบ้าน
จะขมขม
เพลงเสียงเนี้ย
มันมาโค้งใส่เสีย
ผีมือใส่มัน
อ๋อมันเป็นอันในห้องอันในนั้นเนี่ยมันเป็นขนมแกมันเนี่ย
ถ้าเห็นตอนทำนี่คือ ไม่อยากกินละ
โอ้ยเมียชูมันว่ะ
ไม่อยากกินละแต่ถ้าแบบ ถ้าเขา
ว่ามันกินขี้นี่อย่าไปแย้มเนี่ยเขาว่ามันจะได้เขาป่ากันเนาะ
ว่ามันกินขี้นี่อย่าไปแย้มเขาว่าโบเนี่ยใจ
<laughs> อ๋อถ้าไม่กินขี้นี่ไม่
กินขี้ก็แย้มอ่ะ ไม่ต้องแหม
ไม่ต้องฆ่า
ว่ากินขี้ก็แหมอ่ะ
สุดยอด เฮ้ย เหมือนอารมณ์ไม่อยากกินละ ถ้าจะมาเป็นลูกเขยเชียงตุงนะต้องกินขี้วัวขี้ควายได้
<laughs>
โอ้นี่คือแบบเขากินดิบได้นะ
อร่อยไหม
ไม่กล้ากิน
อร่อยนะ
ลองชิมดูชิมนิดเดียว
แล้วก็นี่เนาะนั่งเนาะ
เออ
ไม่ดูรสชาติว่าเป็นเนื้อ
เด็กอ่ะ จำจักว่าอินกันเปียกหมูได้ก็น้ำจักตั้งด้วยอิน
คือแบบ เหมือนผักอะไร
กินต้องก็ไว้นะ
หวานๆนะแต่จะกินแบบนี้ก็คิดอยู่
อร่อยอยู่เมื่อน่ะมันเกินมาเขาใช้เวียงมาขายอย่างเดียวตูได้สาจากเสียเนี่ย
นี่คือ
ไม่ใช่บนเหตุการณ์ก่อนเลี้ยงเนื้อสาวกูวันเนื้อจุบ
เสร็จเรียบร้อยเนี่ยแล้วนะคะ ลาบ เนื้อควายนะคะอย่างนี้
ลองดูอร่อย
อร่อยนะ อร่อยจริงๆ คือแบบถ้าเราไม่คิด
ไปอ่ะ
ตอนที่แบบ ทำแบบเนี้ย ต้องกินได้เนาะ นี่โอ้โห
กินอันเย็นมันอย่างนี้เขาจะชวนมัน
เขาก็กินดิบๆแบบนี้ บ้างบางคนก็กินแบบดิบๆแบบนี้เลยไม่ต้อง ผัดอะไรต่างๆนะคะแต่เราจะกินผัดแล้วเราชิมดูอันที่ดิบๆนะนี่คือครั้งแรกนะที่น้องเคยชิมดูนะทุกคน รสชาติใช้ได้เลยอะ โอเคอร่อยกว่าที่ผัดกว่า
เราจะปัดภาษากัดมาหวานเออเขาได้กินทั้งชิ้นเดียวเนี่ย
<laughs> จริงๆอยากลองกันไหมใครที่เคยกินก็แบบว่าจะอร่อยนะ
นวลใช่ไหม มันโมเดลเนี่ยสิเหมือนโมเดลแต่ผมพูดแต่มันเย็นนั่นน่ะมันตาย
จริงๆมันก็กินได้เนาะคือแบบ เนื้อวัวมันก็แบบเขาแค่กินหญ้าทุกคนกินหญ้าแล้วก็ ไม่ได้กินอะไรเลยนะ ก็ดีนะ <laughs> ได้กินขี้ได้ <laughs> นี่คือเนื้อนะ
เสียงพี่เหรอ
นี่คือต้มสดๆเลยนะ
17,000 เจ็ดละกับเนี่ย
เออ
มันบุกเดียวนะ
เดี๋ยวมันมอมีมันมีน้ำออก
นี่คือต้มขมนะคะ ส่วนนี้คือลาบที่เราผัดเมื่อกี้นะนี่อันเนี้ยน้ำพริกนี่ขาดไม่ได้ มื้อนี้สุดยอดนะคะ อันนี้คือลาบที่ยังไม่ผัดนะนี่ต้มนี่คือ น้องตุง
มา
น้องตุงก็จะแข็งๆอย่างนี้ติ๊ง
กินมะเขือ
นี่อร่อย
ก็เนื้อสา
เออ
มาบินมาละบอ
น้ำพริกกับน้ำพริกนะ ข้าวเหนียว
มาได้ชู มาได้
มาตัด
เขาอะ
มาเลย
เรามาเนี่ยไว้ไหนกับมันน่ะ
นี่ผักอะไรนะ
เกลือแข็งใส่นี่
กระแม
ใส่เออใส่เออ
กระแมเนี่ยอันนี้นะ
อยู่พักอะไรอยู่เนี่ย
อันนี้คือใบอะไร นี่หอมๆนะ โอ้ตกละ
เอ้ยหนูเขาแก้มมาตาบนเนาะ
เดี๋ยวทุกคน นี่จะเป็นน้ำผักนะ อันนี้คือน้ำผักที่เอาผักทำนะ เป็นเอาผักกาดปีเฮ็ดเยี่ยมจันเนี่ย
ใช่
กะหล่ำปีผักอะไร รวมๆกันนะ อร่อย
เฮ้ยเขาใส่กุ้งอ่ะ
ยังทำมา
ก็
ลูกยังเมื่อสายเขา จะด่างขึ้นมาสวมมาก็พันอย่างมดนี่ว่ะ
ต้องจับมันบ้าง
นี่ผักอะไรช่วงใบมันจะเป็นแบบนี้ แบบกับ กินกับลาบแบบเนี้ย จะหอมๆนะ
มันได้พักหนักมากเลยไปได้
เอาหรอกเขาอิ่มละพวก
เออใส่มาแกงเองมันตำพวกแกงนะ
นายมันก็อยู่สายแล้วก็ทั้งโคเลย
น้องผมกินยากินยากินยาเหรอมันกินมันจ้อง
เขากินสมบัติมันเลย
ลาบเนื้อสะทางนี้เขาจะเรียกว่าเนื้อสะ เขา
พูดกับเขากินยาไปไหมเหรอไม่ยุ่ง
เพราะว่าผู้มีหนูกับตกใจอะไรเงี้ยชอบพ่อเนี่ย ชื่อกระทรวงครับมาครับมีหนูอ่ะ
นี่คือน้องตุง
ในบ้านกูมันตอนเข้ามาประซ้ำสองตอนมือตอน
อร่อยหมดเลย
ผม
มันได้กินข้าวใส่กินน้ำเต็มมันอ่ะ
โอ้มันก็นะ
เฮ้ย
ฮะ
อันเขาเล็กกันไหมกินข้าวเสียงสองมาว่ากินยาได้เนี่ย
นี่จะเป็นไส้ควาย <laughs>
เป็นผู้ห้าผมมา
ใจของข้างใจ
เพราะมันข้าวมันเป็นบางเป็นบะหมี่ใช่ปะ
ฟิน ฟินมากเลยนะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรหรือ
นี่คือรสชาติของวันนี้
มัน
กินเผื่อพี่ FC
แล้วก็ไม่
เพราะมัน
โอเคขอตัวไปกินก่อนเนาะ
ดีมันกำขับกันมันก็ดีแล้วนะแซ่ไอ้เลือไอ้ล่ามันใจ
รสชาติก็หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะ
ลองไว้ก็
เรากินข้าวเสร็จเราก็มากิน
อยู่จำได้ก็ไก่
น้ำดื่ม
ก็ยังข้าน
คืออะไรน้ำอะไรนะคะสี
ลีด้านย่านก็เจ้า
ดูทุกคน
เปิ้นป้องเปิ้นลาเรื่อย
นี่คือขวดน้ำเปล่าที่เชียงตุงนะคะทุกคนแต่อันนี้จะเป็น
ผมขอบใจ
น้ำอ้อย ดิบๆแบบนี้นะมันจะแบบ น้ำอ้อยแบบที่เหมือน
เออน้องเนี่ย
เป็นไม้นั่นอะ อันนี้นะ นี่เราจะกิน2ขวดนี้คือ
อารมณ์จำได้ก็หมด
2ขวดนี้ก็500จาร์ดนะคะ
หมดนะ อร่อยจ้าเนี่ยเพราะเรามันไม่โตแล้วผมเนี่ย
500 จาร์ดก็เท่ากับเงินไทยก็ประมาณ
มัน
10 บาท
ไม่ใช่มันอยากกินเหล้าเมาจะได้มากนะใช่ไหมสาวเสืออย่างไร
อ่ะ อร่อย
จะคัดทีเดียวอีเตโก้สาวมา对了，什么关
มันจะหวาน
嗯
แบบ
มาทั้งว่า
เอาถึงก็ขึ้นจากนี้ก็สักสิ่งนี้นะ
ยก
ก็สิ่งที่แค่แต่งขึ้นประมาณ
ก็ว่าทั้งนั้น
มัน
เนี่ยเออ
เคยใส่กันเนี่ยไอ้นั่นละ
จะหวานแบบเหมือนเขาดองนิดนึงอ่ะนะ
ขึ้นมาก็ คัดตี
แต่เขาปั่นเองนะทุกคน รสชาติน้ำอ้อย
เมื่อ
แบบนี้
บังก็ เมื่อใจ
ก็จะ วันนี้ก็อบอุ่นกินข้าวกับครอบครัวแล้วก็
ผมมีหนุ่มมาส่งเขาอ่ะ มันว่าเมื่อเสือเขาก็ลืมหวานนั่น
กับ ลุงที่ในเมืองนะคะแต่ว่า
ผมมีหนุ่มมาส่งเขาปอกมันปอกว่า
จริงๆทุกวันก็กินอยู่แต่ว่าวันนี้จะ
กับแต่ตัวกันมาบอกกันใช่ป่ะ
เมนูพิเศษนิดนึงนะคะ
แล้วเนี่ย ผมมีหนุ่มสวงกับเพื่อนมาว่ากับตีใต้อ่ะ
ก็จะอร่อยประมาณนี้
ก็สำเล่าเจ้าเผือกเราก็สบายมากๆกินแล้วลืมไป
นี่ก็จะคุณ ป้าจะซื้อมานี่จะเป็นข้าวยองห่วยนะคะ
เดี๋ยวเลย
ข้าวยองห่วยนี่คือตลอดเลยนะทุกคน
เขามาเมื่อ หอยทองลาย
กินได้ตลอดเลยนะคะ
เขาของเรา เขาดูทองดำ
วันนี้วันตลาดนะคะทุกคน
มันจ๋าหัวก็หมดหล่อนนี่หว่า
ไม่ได้ไปตลาดนะ
เขามันก็เขาก็สอบสมมติ
ก็กินเหล้าตั้งแต่ไปง่ายกันนะ
ส้ม
เออ
สำหรับพี่นี่ก็ขอลาตรงนี้เลยนะคะวันนี้น่าจะออกไปข้างนอกได้ ถ้าออกไปไม่ได้แล้วก็จะอยู่ในหมู่บ้านเองเนาะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย
ข้างหลังมือก็มีวา
สวัสดีค่ะ